ได้มาผมไม่เจอยักษ์เลย
เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ นายนายเอามอไซค์ออกให้หน่อยไหม
ใหญ่เลยโนด ใหญ่จริงๆเลย
ใหญ่เนาะ ตินเมื่อไหร่จะออกคันนี้แบบเนี้ย
โอ้สุดยอดเลยเจ๊
เนาะ
โอ้
เท่าเหมือนกันกับของเสียเปียกเดี๋ยวเนาะ
ครับเหมือนกัน
เหมือนกันเลยอ่ะแกบอกว่าประหยัดน้ำมันดีทำไงจะมีบุญว่าประหยัดประหยัด
ประหยัดไหม
แกบอกว่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อ่ะมันช้าแต่งานหนักงานงานดินแข็งแหละเก่งกว่านี้
นี่
อันนี้งานดินแข็งสู้ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ไม่ได้
อ๋อ
เห็นแกเปรียบเทียบกันเนาะแกมีสองคันอ่ะแกบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันประหยัดน้ำมันจริงแต่ว่าเวลาเจอดินดานจริงๆอ่ะ ไม่ได้เลยสู้ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ไม่ได้
อ๋อ
ไอ้นั้นแกร่งกว่าเห็นแต่ว่ามันมันเหมือนจะอืดๆนิดหนึ่งใช่มันน้ำหนักมันได้มั้ง
มันหนักดี มันหนัก มันหนักมันได้
ใช่ สี่ล้านกว่าใช่ไหม เอส เค สองร้อย รุ่นสิบ จะเอาให้จบเลยบ่นี่
จบแล้ว
เสียนนท์เสียนนท์ ดินมันมันเหมือนมันอุ้มน้ำนะดินตรงนั้นมันเป็นแอ่งแอ่ง พรุ่งนี้ก็จบแล้ว
ครับ
แล้วใครว่าจะไปทำงานโคกหนองนา
ใช่
ใครอ่ะ เมื่อเมื่อเห็นสินึกว่าใครอ่ะที่ว่าจะไปที่ทำที่ลำดวนอ่ะทำของใคร
ไปไป
ลูกพี่ของเสียนนท์หรือเปล่าเออ ใครอ่ะคนรถสีดำๆสี่ประตูนั่นน่ะเมื่อเมื่อกลางวันเหมือน
อ๋อ พี่เจนนท์
ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเขาจะไปทำใช่ไหม นี่ก็พูดว่าจะไปทำโคกหนองนา
ของเก๊มันเหลือสองงานบ่
ใช่เหลือสอง เหลือสองก็ถ้าพี่ตินไปทำก็
ผมก็ทำทั้งสองเลยบ่
นั่นแหละทำไปเลย ทำไป มันมีงาน มันมีอีก เดี๋ยวแบ่งจาก ที่เสียเปียกเนาะแกแกจะทำหรือไม่ทำไม่รู้คอยดูก่อนว่าแกเบิกเงินได้หรือเปล่าก็จะโทรหาแกเลย
ผมบอกได้อ่ะ
อย่างเลยแกเป็นสิบงานแล้วยังไม่ได้ปัญหาเรื่องเงินนี่แหละ นี่ใช่ไหมรถแกรถที่นั่นน่ะ
เล็ก
เสียเล็กเหรอที่เสียเล็กใช่ไหม
โอ้ เรียน
เออคันคันอื่นๆเขาไม่ได้ใส่ ฝาข้างไม่ได้ใส่ ตัว
ขายครับใครกล้าซื้อก็ซื้อเลย เจ็ดแสนครับ รถที่ร้อยเก้าห้าครับ ใครกล้าซื้อกล้าขายครับเจ็ดแสน พอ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 